เฮ้ยอากาศเมืองไทยนี่มันร้อนจริงๆเลยเนาะว่าไหม
อืมนั่นสิจากที่ชอบปั่นจักรยานนะช่วงเนี้ยออกไปไหนไม่ได้เลยอะ
พูดถึงเรื่องจักรยานแล้วก็แบบ
เอ้ยนี่คุยอะไรกันอะ
อ๋อเมื่อกี้เรากำลังคุยเรื่องที่แต่ก่อนชอบปั่นจักรยานกันอยู่นะสิ
อืม แล้วตอนนี้ไม่ชอบปั่นแล้วเหรอ
อืมดูแดดด้วยสิ
ก็ชอบนะเดี๋ยวเวลาปั่นน่ะแดดมันร้อนอ่ะ
ไหนจะ ไหนจะฝนตกอีก
เหนื่อยด้วยแหละ
อืม และนี่คือนวัตกรรมตอบโจทย์ทุกงานใช้งานทุกแบบทุกเพศทุกวัย และนี่คือชื่อนวัตกรรม Solar Roof Bicycle ที่มาพร้อมฟังก์ชันระบบไฟฟ้าแบบพลังงานแสงอาทิตย์ ที่มีฟังก์ชันออกกำลังกายอย่างเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบจักรยานไฟฟ้าที่มาจากกระแสไฟฟ้าจากที่เราปั่นหรือว่าโซลาร์เซลล์จากบนหลังคาที่กันทั้งแดดทั้งฝนดียิ่งดี ยังมีตัวจับชีพจรระหว่างการปั่นหรือว่ามี GPS ติดตามในกรณีฉุกเฉิน จักรยานคันนี้สามารถตอบโจทย์ทุกคนได้ดีเลยแหละ
โหแค่คิดก็สุดยอดแล้วว่ะ
เออนั่นสิ
ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ นวัตกรรมของเรายังตรงกับ SDG ในข้อที่ 3 และข้อที่ 7 อีกด้วยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ การมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี นั่นหมายถึงการลดความเสี่ยงในชีวิตค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ พลังงานสะอาดที่ทุกคนเข้าถึงได้ นั่นคือ การนำแสงอาทิตย์มาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ และนี่คือตัวอย่างนวัตกรรมนะคะ